เดือดกลางอ่าวไทยเรือหลวงปัตตานีเครื่องบินลาดตระเวนไล่ล่าฝ่าคลื่นแรงจับเรือประมงเวียดนามลักลอบเข้ามาคราดปลิงทะเลจับได้เป็นลำที่2ในรอบ10 วัน วันที่ 14 มกราคม 2568 มีรายงานว่าเรือหลวงปัตตานีและเครื่องบินลาดตระเวนของทัพเรือภาคที่ 2 และศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค 2 ภายใต้การอำนวยการสั่งการของพลเรือวงตระกูลผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 2ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค 2 ได้ร่วมกันออกติดตามไล่ล่าจับกุมเรือประมงเวียดนามหนึ่งลำทั้งทางทะเล และทางอากาศขณะลักลอบเข้ามาทำการประมงคราดปลิงทะเล ในอ่าวไทยเขตน่านน้ำไทยทางทิศตะวันออกของชายฝั่งจังหวัดสงขลาระยะ 81 กิโลเมตร ทั้งนี้ในตอนลาดตระเวนไปพบเรือประมงเวียดนามลำนี้พยายามเร่งเครื่องฝ่าคลื่นหลบหนีแต่เรือหลวงปัตตานีได้ไล่ติดตามจนทันและเข้าควบคุมเรือเอาไว้ได้ บนเรือมีผู้ควบคุมพร้อมลูกเรือรวม5คนพร้อมกับปลิงทะเลดองเกลือที่อยู่ในถัง2ถังจึงได้ลากจูงกลับมายังท่าเทียบเรือฐานทัพเรือสงขลาทัพเรือภาคที่2โดยมีพลเรือโทนเรศวงศ์ตระกูลผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่2ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค 2เข้าตรวจสอบเรือประมงเวียดนามลำนี้และสอบสวนลูกเรือทั้ง5คนก่อนยึดเรือและส่งสภ.เมืองสงขลาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป สำหรับการจับกุมเรือประมงเวียดนามคราดปลิงทะเลลำนี้เป็นการจับได้เป็นลำที่2ในรอบ10วันและนับตั้งแต่ปี 2567 จนถึงปัจจุบัน สามารถจับกุมเรือประมงเวียดนามได้10ครั้งยึดเรือ15ลำผู้ควบคุมเรือพร้อมลูกเรือ75คน พลเรือโทนเรศกล่าวว่านี่คือนโยบายผู้บัญชาการทหารเรือปี 2568 ที่มุ่งเน้นการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลการป้องกัน แก้ไขปัญหาภัยคุกคามทางทะเลและการช่วยเหลือประชาชนโดยเฉพาะการรุกล้ำน่านน้ำไทยของเรือประมงต่างชาติที่เข้ามาทำการประมงโดยผิดกฎหมาย และเป็นผลมาจากความร่วมมือของพี่น้องชาวประมงที่ได้แจ้งเบาะแสของเรือประมงต่างชาติที่รุกล้ำเข้ามาทำการประมงในเขตน่านน้ำไทย ในพื้นที่รับผิดชอบของทัพเรือภาคที่ 2